คือทำยังไงจะกําจัดความคิดแย่ๆในหัวทิ้งไปได้คือคนยุคเราจะชอบคิดไม่ดีกันบ่อยๆโดยมันจะกลายเป็นคลื่นนรบกวนจิตใจให้เกิดความรู้สึกแย่กับตัวเองหรืออย่างน้อยก็รำคาญคลื่นความคิดที่ว่านี้ซึ่งแม้แต่คนที่ได้ชื่อว่าตัดสินใจจะเป็นคนเลวนะครับยังยังรำคาญเลยไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นคนดีถึงจะรำคาญเพื่อจะรับมือกับความคิดไม่ดีอย่างถูกต้อง ก่อนอื่นคุณต้องไม่คิดกำจัดมันทิ้งเพราะความคิดเป็นนามนธรรมจับต้องไม่ได้และมันไม่เลือกเวลามาหาเราเหมือนศัตรูที่ไม่บอกล่วงหน้าว่าจะเข้าโจมตีเมื่อไหร่หรือปรากฏตัวในรูปแบบไหนการพยายามต่อสู้กับมันก็เหมือนกับการพยายามต่อสู้กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนหรือนินจาล่องหนดีๆนี่เองนะครับลบไปก็แผล,ล่ามาตรการรับมือที่ถูกต้องนะครับ เราจะต้องอาศัยหลักการบางอย่างที่ทําให้ความคิดที่เลวร้ายทั้งหลายเนี่ยมันแพ้ภัยตัวเองสาบสูญไปเองโดยที่เราไม่ต้องออกแรงพยายามทําลายล้างมันและที่สําคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือไม่ไปเผลอสร้างมันขึ้นมาหรือป้อนอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตมันให้ยืดอายุออกไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการก่อนอื่นเราต้องตั้งโจทย์เป็นข้อ,ขอ ทั้งเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องครอบคลุมนะครับตลอดจนรู้ขั้นตอนการรับมือเฉพาะหน้าอย่างยังไม่ผิดพลาดนะครับโจทย์ข้อแรกที่ต้องรู้ให้ได้ก็คือนะตั้งคำถามนะครับว่าความคิดไม่ดีมันมาได้อย่างไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญน,นะครับตามหลักของขันห้าในพุทธศาสนาเรานะครับคิดว่าเรามีหูมีตา รับภาพกับเสียงภาพเสียงเข้ามากระทบหูตาให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขหรือเป็นทุกข์จากนั้นจึงค่อยเกิดความจำตามมาแล้วก่อนแนวโน้มที่จะคิดดีหรือคิดร้ายนั่นหมายความว่าถ้าสุขทุกข์มีพลังหนักแน่นความจำก็ฝังแน่นและโอกาสคิดดีร้ายก็จะแรงตามความคิดไม่ดีนะครับเป็นฝ่ายลบฝ่ายร้ายเพราะฉะนั้น ก็ต้องสันนิษฐานว่าสิ่งที่เรารับเข้ามาผ่านหูตาหรือการกระทบกระทั่งส่วนอื่นๆนั้นเป็นของไม่ดีไม่น่าชอบใจนะถึงเป็นต้นเหตุของความรู้สึกที่มันไม่ดีขึ้นมาได้สัมผัสเนี่ยนะที่เข้ามากระทบเราเนี่ยพอปะทะกับเราแล้วจึงเกิดความรู้สึกเป็นทุกข์มากเมื่อทุกข์มากก็ฝังอยู่ในความทรงจำแน่นแล้วก็เกิดความคิดร้ายๆเป็นผลสืบเนื่องกันมา ตัวอย่างการกระทบหูตาที่ชัดเจนนะครับก็เช่นมีคนมาด่าเราตรงๆหรือเราอาจจะไปดูหนังฟังเพลงหรือไม่ก็คบกับคนพานสันดานหยาบแตะทั่งใจเราเนี่ยมันสั่งสมความรู้สึกเป็นทุกข์เข้ามาบ่อยๆความจําจึงผุดขึ้นบ่อยตามนะะที่มันแย่ๆเป็นความจําแย่ๆอาจจะเป็นคําหยาบหรืออาจจะเป็นไอความคิดที่ มันมันไปเพ่งโทษคนอื่นนะเพ่งโทษตามคนอื่นที่เขามาไกด์เราให้มองตามแนวทางที่มันมืดมนมืดบอดหรือว่ามันเลวร้ายต่างๆนะครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับเ,เราอาจจะทำให้ใครเจ็บใจมองใครไว้ไม่ดีจนสะท้อนให้เกิดความรู้สึกอึดอัดคือคือพอไปมองเขาไม่ดีเนี่ยมันมันสะท้อนกลับมาเป็นความรู้สึกอึดอัดในใจเราเอง พอเกิดความรู้สึกอึดอัดนัน่นแหละเป็นทุกข์แล้วยิ่งเป็นทุกข์รุนแรงกับตัวเองเท่าไหร่มันก็ย,ยิ่งเกิดความจําแย่ๆฝังฝังแน่นตามเข้ามาด้วยแล้วก็ผุดขึ้นมาวันดีคืนดีมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเราเป็นคําหยาบหรือคาําด่าหรือคําที่ไม่เป็นมงคลใดๆขึ้นมาได้นะคือไปด่าคนอื่นเขาไว้หรือไปทําให้คนอื่นเขาแย่แค่รู้สึกแย่เนี่ยนะันก็กลายเป็นอะไรที่เสียดแทง ใจเราเองแล้วก็ผลิตคําพูดไม่ดีขึ้นมาในหัวเราได้สรุปแล้วก็คือที่มาที่ไปของไอ้ความคิดไม่ดีหรือว่าคําหยาบในหัวนะฮะมันมีที่มาที่ไปไม่ใช่อยู่ดีๆเกิดขึ้นเองหรือว่ามีใครแกล้งนะครับโจทย์ข้อสองที่ต้องรู้ก็คือคิดแค่ไหนถึงเรียกว่าเป็นบุญเป็นบาปติดตัวไปแล้วความคิดนี่นะครับถ้ายังไม่เติบกล้าพอ ใจก็ยังไม่เปื้อนบาปยังไม่มีบาปติดตัวไปให้ต้องชดใช้หรอกความรู้ข้อนี้นะจะช่วยให้หลายคนสบายใจขึ้นมากเพราะส่วนใหญ่อยู่ในระดับผุดความจําขึ้นมาลอยๆย,ยังไม่ใช่จงใจคิดกรรมยังไม่ครอบวงจรนะหลายคนไม่สบายใจที่ตัวเองคิดแย่ๆคิดไม่ดีเนี่ย mm. ก็เพราะว่ากลัวบาปกลัวกรรมนะมันจะติดตัวไปนั่นเอง ถ้าหากว่ารู้แล้วว่าระดับความคิดไหนที่มันยังไม่ได้เกิดเป็นกรรมเป็นบาปก็จะได้เกิดความสบายใจขึ้นมาแทนที่คิดไม่ดีแล้วเป็นบาปตัดสินกันที่มีความยินดีในความคิดนั้นเป็นอันดับแรกอันดับสองคือมีความหนักแน่นยั่งยืนที่จะยินดีในความคิดนั้นและอันดับสุดท้ายคือยินดีที่จะพูดและทำตามความคิดนั้น หมายความว่าแค่คิดเฉยๆยังไม่ได้บอกว่าคุณเป็นยังไงน่าทรมานใจกับความเป็นคนแบบนั้นแล้วหรือ,อยังคุณต้องวนเวียนคิดอยู่นานพอนะครับที่จิตจะยึดความคิดนั้นว่าเป็นคุณจริงๆถ้าเริ่มคิดร้ายขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ยินดีไม่อยากให้อยู่ในหัวของเราอันนั้นไม่ถือว่าเป็นความคิดของเรายิ่งถ้าตั้งใจเด็ดขาดว่าจะไม่พูดแล้วก็ไม่ทำตามความคิดนั้นเป็นอันขาด ก็ยิ่งชี้ชัดนะครับว่าอำนาจความคิดไม่สามารถครอบงานคุณได้คุณไม่มีทางเป็นไปตามอำนาจความคิดที่พยายามครอบคุณแน่ๆสบายใจได้เลยนะครับคุณยังไม่ได้ทำบาปหรอกโจทย์ข้อที่สามคืออาหารหล่อเลี้ยงของความคิดแย่แ่คืออะไรทุกสิ่งที่มันมีตัวตนอยู่ได้เนี่ยก็ต้องอาศัยอาหารหล่อเลี้ยง นะไม่งั้นมันไม่มีทางที่จะมีตัวมีตนอยู่ได้ความคิดเร็วๆนะก็มีอาหารหล่อเลี้ยงเหมือนกันนะครับไม่แตกต่างกับสิ่งอื่นๆสองอย่างนั้นก็คือนะนมีใจยินดีไปกับมันดกลงใจใช้ชีวิตตามความคิดนั้นๆแล้วก็ข้อ2นะ คือมีใจต่อต้านมากเกินไปจนเป็นทุกข์ความทุกข์นั่นแหละคืออาหารหล่อเลี้ยงความคิดที่ไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าความทุกข์ที่แรงนั่นแหละเป็นตัวตอกย้ําความจําให้มันลึกลงไปในใจไม่ใช่ถอนมันออกมาจากใจนะครับโจทย์ข้อสุดท้ายคือนะหลักการหรือวิธีรับมือกับความคิดแย่ๆเฉพาะหน้าคือยอย่างไรคุณต้องรับมือกับความคิดแย่ๆด้วยสติ และความหมายแท้ๆของสติก็คือการระลึกได้ตรงตามจริงว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในขณะนั้นไม่ใช่มันเกิดขึ้นก็ไปพยายามฝืนปฏิเสธแกล้งหลอกตัวเองว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นหรือมันดับไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้ก็ไปพยายามทําให้มันดับนะมันเป็นความพยายามที่เกินความสามารถเกินตัวเกินจริงนะแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการเหนื่อยเปล่าทุกมากขึ้นไปอีก ถ้าไม่ต้อนรับแล้วก็ไม่ต่อต้านแล้วจะให้ทำอย่างไรก็ให้ยอมรับตามจริงครับยอมรับตามสภาพที่มันเกิดไม่ไปต่อต้านแล้วก็ไม่ไปพยายามทำลายการไม่พลอยยินดีไปกับมันขณะเดียวกันก็ไม่ยินไม่ไม่ได้ไปยินร้ายอะไรมากมายนะสักแต่ย,ยอมรับไปตามจริงนั่นแหละนั่นแหละครับที่เรียกว่ามีสติแล้วเพราะรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆในขณะนั้นไง เมื่อมีสติก็มีความสว่างนะเมื่อมีความสว่างมาความมืดก็หายไปหรือค่อยๆเบาบางเจือจางลงไปทุกทีหมายความว่าพอเกิดความคิดแย่ๆเสียดแทงจิตใจปับ๊บคุณปรงใจยอมรับโดยดุดสนีว่ามันเกิดขึ้นอย่าไปปฏิเสธว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น คุณจะเห็นถนัดด้วยสติในขณะที่ยอมรับนั่นแหละว่ามันรู้สึกแย่ขนาดไหนทรมานใจเพียงใดแล้วก็เวลาต่อมาคุณจะมีความสามารถที่จะดำรงสติอยู่ได้แล้วก็เห็นว่ามันแผลงฤทธิ์ไม่นานนะเดี๋ยวมันก็ค่อยๆอ,อ,อ่อนกำลังลงไปโดยที่คุณยังไม่ได้ไปออกแรงผลักใสอะไรแม้แต่น้อยนะครับ ด้วยความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการเห็นว่ามันมาเองได้เดี๋ยวมันก็ไปเองได้อย่างนี้เองนะพอบ่อยเข้าใจคุณจะจําว่ามันไม่ใช่ตัวคุณและคุณจะไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันออกมาจากตรงกลางใจเลยนะฮะขอเพียงคุณฝึกรับมือนะครับกับความคิดแย่ๆจะพร่หน้าได้บ่อยๆในที่สุดก็จะกลายเป็นมีสติในระยะยาวแล้วก็กลายเป็นความสว่างรุ่งเรืองในระยะยาวตามไปด้วย อันนี้ดูเหมือนง่ายนะแต่ได้ผลจริงๆครับถ้าทําทุกครั้งนะ